คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางคนที่เรารู้จักในฐานะคนตลก กลับมีชีวิตที่ไม่ได้ตลกเลย คนที่ทำให้เราหัวเราะได้ทุกครั้ง บางครั้งพวกเขากลับต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ข้างหลังม่านชีวิต
Fuel for Life Podcast.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับผมอีกครั้งใน Podcast Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิตนะครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณมาพูดถึงชีวิตของนักแสดงตลกที่โด่งดังท่านหนึ่งของเมืองไทย คนที่แม้ร่างกายจะจากไปแล้ว แต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะของเขายังคงอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป ใช่ครับน้าค่อม ชวนชื่น หรืออาคมปรีดากุล ศิลปินตลกผู้ล่วงลับ ที่ฝากรอยยิ้มและบทเรียนชีวิตอันล้ำค่าเอาไว้ให้กับพวกเรา ผมขอฝากคุณผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้จบหรือไม่จบ ผมอยากให้คุณช่วยกันคอมเมนต์ประโยคเด็ดของน้าค่อมที่คุณจำได้ไม่มีวันลืม เผื่อว่าเราจะได้ยิ้มหัวเราะ และระลึกถึงความสุขที่เขาทิ้งไว้ให้กับพวกเราด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ เรามักเห็นน้าค่อมในฐานะนักแสดงตลกบนเวที หรือดาราในละครหลายเรื่อง แต่เบื้องหลังรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั้น มีชีวิตที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายที่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยรับรู้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับชีวิตและบทเรียนสำคัญ 3 อย่าง ที่เราทุกคนน่าจะเรียนรู้จากน้าค่อม 1. ความขยันไม่เคยหมดไฟ น้าค่อมรับงานไม่เลือกเลย ตั้งแต่ตลกหน้าเวทีจนถึงดาราระดับประเทศ 2. ความจริงใจกับตัวเองและคนอื่นน้าค่อมไม่เคยเสแสร้งว่าเก่งรวยหรือสำเร็จ เป็นตัวของตัวเองเสมอ และ 3. หัวเราะได้ แม้วันที่ชีวิตพังวันที่ล้มเหลวน้าก็ยังหัวเราะ ไม่เอาความทุกข์ไปแพร่ต่อให้คนอื่น ทำไมเราควรรับฟังเรื่องราวของน้าค่อมในวันนี้ เพราะในยุคที่เราเผชิญความเครียด ความกดดัน และความไม่แน่นอนในชีวิต การเรียนรู้จากคนที่ผ่านอุปสรรคมาแล้ว จะช่วยให้เรามีมุมมองและแนวทางในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น โดยเฉพาะเรื่องการไม่ย่อท้อต่อชีวิต และการรักษารอยยิ้มไว้แม้ในวันที่ยากลำบาก ผมเชื่อว่าหลายคนกำลังรู้สึกเหนื่อยท้อ หรือกำลังเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ชีวิตของน้าค่อมจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ด้วยรอยยิ้มและความหวังที่ไม่เคยหมด เอาละครับ มาเริ่มกันเลย น้าค่อม ชวนชื่น หรือชื่อจริงคืออาคมปรีดากุล เกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พุทธศักราช 2501 ที่จังหวัดราชบุรี น้าค่อมเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย พ่อแม่มีอาชีพลิเก ชีวิตเป็นเด็กบ้านนอกที่ต้องช่วยพ่อแม่ทำงาน คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการเด็กชายตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่วิ่งเล่นอยู่ในทุ่งนา ไม่มีของเล่นราคาแพง ไม่ได้อยู่ในบ้านหรูหรา แต่มีความสุขกับชีวิตเรียบง่าย มีพ่อแม่ที่รักและครอบครัวที่อบอุ่น น้าค่อมเล่าให้ฟังเสมอว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้มีอะไรมาก แต่เขามีความสุขกับสิ่งที่มี แต่ชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ น้าค่อมต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมต้น เพราะฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี ต้องออกมาช่วยครอบครัวทำงาน ช่วงเวลานั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต ที่ทำให้น้าค่อมต้องเติบโตเร็วกว่าเด็กคนอื่นๆในวัยเดียวกัน ลองนึกภาพเด็กหนุ่มอายุแค่ 15-16 ปี ที่ต้องออกจากโรงเรียน ในขณะที่เพื่อนๆกำลังเรียนหนังสือเล่นกีฬาหรือสังสรรค์กัน แต่น้าค่อมต้องคิดถึงเรื่องปากท้อง ต้องหาเงินมาจุนเจือครอบครัว ชีวิตวัยหนุ่มของน้าค่อม เขาเคยทำงานหลายอย่างมาก ทั้งเป็นกรรมกร ลูกจ้างในร้านอาหาร คนงานก่อสร้างและอีกหลายอาชีพ น้าค่อมไม่เคยเลือกงาน เพราะเขารู้ว่าทุกงานมีเกียรติ และทุกงานสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้ นี่คือบทเรียนแรกที่เราได้จากชีวิตของน้าค่อมคือความขยัน คุณผู้ฟังครับ มีเรื่องเล่าว่าน้าค่อมเคยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารแห่งหนึ่ง เขาทำงานหนักมาก วันหนึ่งทำงานกว่า 12 ชั่วโมง กลับบ้านดึก ตื่นเช้าทำงานต่อ วนเวียนอย่างนี้ทุกวัน แต่เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยท้อ เพราะเขารู้ว่านี่คือหนทางที่จะทำให้ครอบครัวอยู่รอด แล้วรู้ไหมครับว่า จุดเปลี่ยนในชีวิตของน้าค่อมเริ่มต้นจากอะไร จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของน้าค่อม เกิดขึ้นเมื่อเขาได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิง ซึ่งเริ่มต้นจากการเป็นตลกหน้าเวที หรือตลกโปกฮาที่แสดงตามงานวัด งานบวช หรืองานตามเทศกาลต่างๆ คุณลองจินตนาการภาพเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่ได้มีทักษะการแสดง ไม่ได้เรียนการแสดง ไม่เคยผ่านการฝึกฝนอย่างจริงจัง แต่ต้องยืนอยู่บนเวที ต้องทำให้คนดูขำให้ได้ ต้องทำให้คนมีความสุข มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับน้าค่อมเล่าในหลาย ๆ ครั้งว่า ช่วงแรกของการเป็นตลกหน้าเวทีนั้น บางครั้งเขาแสดงแล้วไม่มีคนหัวเราะ มีคนล้อเลียนรูปร่างหน้าตา และบางครั้งก็โดนดูถูกว่าไม่มีทางไปรอด แต่รู้ไหมครับว่าน้าค่อมทำอย่างไร เขาไม่ท้อ เขาไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะมีคนดูถูกหรือไม่ให้กำลังใจ เขากลับนำคำวิจารณ์เหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง เขาฝึกฝน ปรับปรุง และทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาได้รับโอกาสครั้งสำคัญ วันนั้นเป็นวันที่น้าค่อมได้พบกับน้าโย่งเชิญยิ้ม น้าโย่งเห็นแววน้าค่อม เลยชักชวนให้เข้ามาร่วมงานกับคณะตลกชวนชื่นในช่วงแรกๆ ผมจำได้ว่าวันที่ได้เข้าคณะชวนชื่น ผมดีใจมากๆ เหมือนชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ น้าค่อมเคยเล่าไว้ในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่ง ช่วงเวลานั้นที่น้าค่อมเริ่มต้นกับคณะชวนชื่น เขายังคงต้องทำงานหนักเดินทางไปแสดงทั่วประเทศ บางครั้งต้องแสดงวันละหลายรอบ บางวันตื่นตั้งแต่เช้ามืดกลับดึกพักผ่อนแค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วต้องตื่นมาแสดงอีก แต่ถึงแม้จะเหนื่อยน้าค่อมก็ไม่เคยบ่น เขาทำงานด้วยความสุข เพราะเขาทำในสิ่งที่รัก และได้สร้างความสุขให้กับผู้อื่น นี่เป็นสิ่งที่น้าค่อมยึดมั่นเสมอ คือความจริงใจกับตัวเองและคนอื่น น้าค่อมไม่เคยทำตัวเหนือใคร ไม่เคยเสแสร้งว่าเก่ง รวย หรือสำเร็จ เขาเป็นตัวของตัวเองเสมอ ไม่ว่าจะอยู่บนเวทีหรือหลังเวที เขาเป็นคนจริงใจ พูดตรง และมีความซื่อสัตย์ในการทำงาน คุณผู้ฟังครับ น้าค่อมเล่าว่าในช่วงชีวิตที่เขาเริ่มมีชื่อเสียง มีคนเข้ามาชวนทำธุรกิจต่างๆ มากมาย บางอย่างอาจจะไม่ถูกต้องหรือมีความเสี่ยง แต่น้าค่อมปฏิเสธทั้งหมดเพราะเขายึดมั่นในความซื่อสัตย์และการทำงานสุจริต ผมไม่เคยคิดจะรวยทางลัด ผมขอทำงานหนักดีกว่า ถึงจะได้น้อย แต่ก็ได้มาอย่างสุจริตไม่เดือดร้อนใคร นี่คือคำพูดที่น้าค่อมเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ในฐานะเป็นคนที่สร้างความสุขให้กับคนอื่น น้าค่อมเข้าใจดีว่าความสุขไม่ได้มาจากเงินทองหรือชื่อเสียง แต่มาจากการได้ทำสิ่งที่รัก และการได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่น จุดสูงสุดในชีวิตของน้าค่อม คือช่วงที่เขากลายเป็นดาราที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการบันเทิงไทย ไม่ใช่แค่ในฐานะนักแสดงตลกเท่านั้น แต่ยังเป็นนักแสดงที่ได้รับการยอมรับในความสามารถด้านการแสดงอีกด้วย จากเด็กบ้านนอกที่ไม่ได้เรียนสูง ไม่ได้มีพื้นฐานด้านการแสดงน้าค่อมพัฒนาตัวเองจนกลายเป็นนักแสดงมากฝีมือได้รับบทบาทสำคัญในละครและภาพยนตร์หลายเรื่อง น้าค่อมเคยเล่าว่า วันแรกที่ผมเห็นตัวเองอยู่บนจอทีวี ผมร้องไห้ ไม่เคยคิดว่าชีวิตจะมาไกลขนาดนี้ ความสำเร็จของน้าค่อมมาพร้อมกับความท้าทายและความกดดันมากมาย เขาต้องรับมือกับตารางงานที่แน่น ต้องปรับตัวกับชีวิตที่เปลี่ยนไปจากคนที่ไม่มีใครรู้จัก กลายเป็นคนที่มีคนจ้องมองตลอดเวลา แต่ท่ามกลางความสำเร็จ น้าค่อมไม่เคยลืมรากเหง้าของตัวเอง ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากไหน เขายังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ฟุ้งเฟ้อ และไม่ลืมคนที่เคยช่วยเหลือเขา คุณผู้ฟังครับ มีเรื่องเล่าว่า แม้น้าค่อมจะมีชื่อเสียงและรายได้ดี แต่เขาไม่เคยซื้อรถหรูหรือบ้านราคาแพง เขาเลือกที่จะนำเงินไปช่วยเหลือพ่อแม่ ญาติพี่น้องและคนที่เดือดร้อน เรื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของน้าค่อมคือ เขามักจะช่วยเหลือเพื่อนร่วมวงการที่เดือดร้อน โดยไม่หวังผลตอบแทน มีหลายครั้งที่น้าค่อมช่วยเหลือเพื่อนที่ป่วยหรือประสบปัญหาทางการเงิน โดยไม่เคยพูดให้ใครรู้ ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วย เพราะชีวิตคนเราไม่มีใครรู้หรอกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันนี้เราช่วยคนอื่น พรุ่งนี้อาจมีคนช่วยเรา นี่คือคำพูดที่น้าค่อมยึดถือ แต่ชีวิตของน้าค่อมไม่ได้มีแต่ความสำเร็จ เขาต้องเผชิญกับความผิดหวังและความล้มเหลวมากมาย มีหลายช่วงในชีวิตที่งานน้อยลง รายได้ไม่แน่นอน หรือเผชิญกับปัญหาสุขภาพ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือ ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆ น้าค่อมก็ยังคงมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เขาไม่เคยเอาความทุกข์ของตัวเองไปแพร่ให้คนอื่น นี่คือบทเรียนที่ 3 ที่เราได้จากน้าค่อม คือหัวเราะได้แม้วันที่ชีวิตพัง ในช่วงท้ายของชีวิต น้าค่อมป่วยด้วยโรคโควิด-19 ต้องเข้ารับการรักษาและต่อสู้กับโรคร้ายอย่างหนัก แต่สิ่งที่น่าประทับใจคือ แม้ในยามเจ็บป่วยน้าค่อมก็ยังคงมีรอยยิ้มให้กับทุกคน ยังคงสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้าง ผมไม่กลัวความตาย ผมกลัวแค่ว่าเวลาผมไม่อยู่แล้ว คนที่ผมรักจะเป็นยังไงน้าค่อมเคยพูดกับสื่อมวลชนในช่วงที่เขารักษาตัวอยู่ วันที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2564 น้าค่อมชวนชื่นจากไปอย่างสงบ ด้วยวัยเพียง 63 ปี ทิ้งไว้เพียงรอยยิ้มและบทเรียนชีวิตที่มีค่ามากมายให้กับพวกเราทุกคน คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของน้าค่อมเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าคุณมีความขยันความซื่อสัตย์และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้น้าค่อม ไม่ได้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นตั้งแต่เกิด ไม่ได้มีโอกาสทางการศึกษาที่ดี ไม่ได้มีเส้นสายในวงการบันเทิง แต่เขามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น นั่นคือความขยัน ความอดทน และความจริงใจ และที่สำคัญที่สุดน้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า แม้ชีวิตจะพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคมากมายแค่ไหน เราก็ยังสามารถยิ้มและหัวเราะได้ เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ คือยาวิเศษที่จะช่วยให้เราผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยเจอเรื่องยากๆในชีวิตแล้วรู้สึกท้อแท้ไหมครับ แล้วคุณเลือกที่จะรับมือกับมันอย่างไร บางครั้งการได้เรียนรู้จากคนที่ผ่านอุปสรรคมาแล้ว อาจทำให้เราเห็นแสงสว่างในความมืด และเรียนรู้ที่จะยิ้มสู้กับมันได้ดีขึ้น เหมือนที่น้าค่อมเคยทำ คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของน้าค่อมแล้ว ผมอยากจะพาทุกคนมาวิเคราะห์กันลึกๆว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้น้าค่อมประสบความสำเร็จในชีวิต จากเด็กบ้านนอกธรรมดาสู่ตำนานแห่งรอยยิ้มที่คนไทยทั้งประเทศจดจำ ปัจจัยที่ทำให้สำเร็จ Key Success Factors ความอดทนแบบไม่มีขีดจำกัด น้าค่อมมีความอดทนที่น่าทึ่งมากครับ ลองคิดดูนะครับ เขาเริ่มทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย ทำงานวันละ 12-16 ชั่วโมง แบกรับความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่ไม่เคยยอมแพ้ คนส่วนใหญ่เมื่อเจอกับความยากลำบาก มักจะหาทางลัด หรือไม่ก็ยอมแพ้ไปเลย แต่น้าค่อมกลับเลือกที่จะอดทน ก้มหน้าทำงาน และรอเวลาของตัวเอง ความสามารถในการปรับตัวจากคนงานก่อสร้างสู่ตลกหน้าเวที และก้าวมาเป็นดาราที่คนทั้งประเทศรู้จัก น้าค่อมต้องปรับตัวครั้งแล้วครั้งเล่าในแต่ละสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป น้าค่อมไม่ได้จบการศึกษาสูง ไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรง แต่เขาเรียนรู้จากประสบการณ์จริง เรียนรู้จากความผิดพลาดและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ น้าไม่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลง เพื่อนร่วมงานของน้าค่อมเคยเล่าไว้ ไม่ว่างานจะยากจะใหม่แค่ไหน น้าค่อมจะลุยก่อนเสมอ ความจริงใจที่เป็นเอกลักษณ์ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้าค่อมประสบความสำเร็จคือความจริงใจ น้าค่อมไม่เคยเสแสร้งไม่เคยแสดงตัวเป็นคนอื่น เขาเป็นตัวของตัวเองเสมอ ทั้งบนเวทีและนอกเวที คุณผู้ฟังครับในวงการบันเทิง การเป็นตัวเองอาจเป็นเรื่องยาก เพราะทุกคนต้องการให้คุณเป็นในแบบที่พวกเขาต้องการ แต่น้าค่อมกลับยืนหยัดในความเป็นตัวเอง และนั่นกลับทำให้ผู้คนรักและเคารพเขามากขึ้น จิตวิทยาเบื้องหลัง มองโลกในแง่บวก แม้ในวันที่มืดมิด สิ่งที่น่าทึ่งเกี่ยวกับน้าค่อมคือไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักแค่ไหน เขายังคงมองโลกในแง่บวกเสมอ เคยมีคนถามน้าค่อมว่าทำไมถึงยิ้มได้ ทั้งๆที่ชีวิตเจอเรื่องยากลำบากมากมาย น้าค่อมตอบว่า ถ้าผมไม่ยิ้มแล้วจะมีใครยิ้มให้ล่ะครับคำตอบนี้แสดงให้เห็นถึงมุมมองที่น่าทึ่ง น้าค่อมเลือกที่จะมองความทุกข์เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต แรงขับเคลื่อนจากความรักและความห่วงใย แรงผลักดันที่ทำให้น้าค่อมทำงานหนักไม่ใช่เพียงเพื่อตัวเอง แต่เป็นเพื่อคนที่เขารัก ทั้งครอบครัว เพื่อนฝูง และแฟนคลับ ในช่วงที่น้าค่อมป่วยหนัก น้าค่อมยังคงออกมาสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน เพราะเขารู้ว่ามีคนรออยู่ มีคนที่ต้องการเสียงหัวเราะจากเขา มุมมองต่อความสำเร็จที่แตกต่าง น้าค่อม ไม่ได้วัดความสำเร็จจากเงินทองหรือชื่อเสียง แต่วัดจากความสุขที่เขาสามารถมอบให้กับผู้อื่น ทุกครั้งที่ผมเห็นคนหัวเราะ นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สำหรับผมแล้วน้าค่อมเคยกล่าวไว้ มุมมองเช่นนี้ทำให้น้าค่อมมีความสุขในการทำงาน และไม่รู้สึกว่างานคือภาระ แต่เป็นโอกาสที่จะได้สร้างความสุขให้กับผู้อื่น ความผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยง การมองข้ามความสุขเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน หลายคนมักจะมองข้ามความสุขเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน มุ่งแต่จะไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ จนลืมมีความสุขกับปัจจุบัน น้าค่อมสอนให้เรารู้จักมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัว แม้ในช่วงที่กำลังก้าวไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การเอาความทุกข์ไปแพร่ให้คนอื่น เมื่อเราทุกข์ เรามักจะระบายความทุกข์นั้นกับคนรอบข้าง โดยไม่รู้ตัวว่ากำลังสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นด้วย น้าค่อมสอนให้เรารู้จักจัดการกับความทุกข์ของตัวเอง และไม่เอาความทุกข์นั้นไปแพร่ให้กับคนอื่น แต่ให้แบ่งปันเฉพาะความสุขและรอยยิ้มเท่านั้น การละเลยคุณค่าของความจริงใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความเสแสร้ง หลายคนเลือกที่จะสวมหน้ากากเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของสังคม น้าค่อมพิสูจน์ให้เห็นว่า ความจริงใจและการเป็นตัวของตัวเองต่างหากที่จะทำให้ผู้คนรักและเคารพเราอย่างแท้จริง คุณผู้ฟังครับ การวิเคราะห์ชีวิตของน้าค่อมทำให้เราเห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากพรสวรรค์หรือโชคชะตา แต่มาจากการทำงานหนัก ความอดทน และการเป็นคนดีมีน้ำใจ เป็นบทเรียนที่เราทุกคนสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ ตอนนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาสรุปบทเรียนสำคัญจากชีวิตของน้าค่อม ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตของเราได้จริง ๆ บทเรียนสำคัญจากเรื่องราว 1. ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่การรอโชคชะตาน้าค่อมพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าคุณกล้าที่จะลงมือทำไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แล้วคุณก็สามารถไปถึงจุดหมายได้ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตไม่ได้ให้โอกาสกับทุกคนเท่ากัน บางคนอาจเริ่มต้นด้วยความยากลำบาก แต่น้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า จุดเริ่มต้นไม่ได้กำหนดจุดจบของคุณ ความพยายามและความมุ่งมั่นต่างหากที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย 2. ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การหาแต่ได้ แต่อยู่ที่การให้น้าค่อมมีความสุขจากการได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่น เขาเข้าใจแก่นแท้ของความสุขที่แท้จริง นั่นคือการให้ ในโลกที่ทุกคนเร่งรีบไขว่คว้าหาความสำเร็จและความมั่งคั่ง น้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการได้รับ แต่มาจากการให้การเห็นคนอื่นมีความสุขจากสิ่งที่เราทำให้ นั่นต่างหากคือความสุขที่ยั่งยืน 3. รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ คือยาวิเศษในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์น้าค่อมใช้รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะเป็นเกราะป้องกันตัวเองจากความทุกข์ และเป็นยาวิเศษที่ช่วยเยียวยาจิตใจของคนรอบข้าง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียดและความกดดัน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด น้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า ถึงแม้ชีวิตจะมีเรื่องให้เศร้าใจมากมาย แต่เราเลือกที่จะยิ้มและหัวเราะได้เสมอ แนวทางที่เรานำไปใช้ได้จริง 1. สร้างนิสัยการทำงานอย่างขยันขันแข็ง ไม่กลัวงานหนัก เริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน และทำให้สำเร็จไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ความขยันจะกลายเป็นนิสัย และความสำเร็จจะตามมาเอง คุณผู้ฟังครับลองถามตัวเองว่า มีงานอะไรที่คุณผัดวันประกันพรุ่งมานาน ลองลงมือทำมัน วันนี้ทำทีละนิดก็ได้ แต่ขอให้ลงมือทำเหมือนที่น้าค่อมไม่เคยย่อท้อต่อความเหนื่อยล้า 2. ฝึกมองหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ทุกเช้าเมื่อตื่นนอนให้นึกถึงสิ่งดีๆ 3 อย่างที่คุณมี หรือสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมีมุมมองเชิงบวกต่อชีวิต เหมือนที่น้าค่อมมองเห็น แต่ด้านสว่างของชีวิตเสมอ แทนที่จะจมอยู่กับปัญหา ลองมองหาความงามเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนที่คุณรัก ประโยคดีๆ ในหนังสือเล่มโปรด หรือกลิ่นกาแฟหอมๆ ยามเช้า สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความสุข 3. ฝึกเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ลองหาโอกาสที่จะให้ความสุขกับคนรอบข้าง อาจเป็นการทำอาหารให้ครอบครัว ซื้อกาแฟให้เพื่อนร่วมงาน หรือแค่ยิ้มให้กับคนแปลกหน้า การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งใหญ่โต แต่เป็นความตั้งใจที่จะทำให้คนอื่นมีความสุขน้าค่อมสอนให้เรารู้ว่าการเห็นคนอื่นมีความสุขจากสิ่งที่เราทำจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าการได้รับสิ่งต่างๆ มากมาย 4. ฝึกเป็นตัวของตัวเองไม่สวมหน้ากาก ในโลกที่ทุกคนพยายามจะเป็นคนอื่น ลองกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง ยอมรับทั้งข้อดีและข้อบกพร่องของตัวเอง และไม่กลัวที่จะแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงออกมาน้าค่อมพิสูจน์ให้เห็นว่า ความจริงใจและการเป็นตัวของตัวเอง จะทำให้ผู้คนรักและเคารพคุณอย่างแท้จริง 5. เมื่อเจอปัญหาให้ยิ้มสู้ก่อน เมื่อเจอปัญหาแทนที่จะท้อแท้หรือหมดหวัง ลองยิ้มให้กับปัญหานั้นก่อน การยิ้มจะช่วยให้สมองของคุณปลอดโปร่งขึ้น และคิดหาทางออกได้ดีขึ้นน้าค่อมเผชิญกับปัญหามากมายในชีวิต แต่เขาเลือกที่จะยิ้มสู้ และนั่นทำให้เขาผ่านพ้นทุกอุปสรรคมาได้ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตของน้าค่อมอาจจบลงแล้ว แต่บทเรียนและแรงบันดาลใจจากเขายังคงอยู่กับพวกเราตลอดไป ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรในชีวิต ขอให้นึกถึงรอยยิ้มของน้าค่อม และเชื่อมั่นว่าคุณสามารถผ่านพ้นมันไปได้ เพราะในท้ายที่สุดชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณล้มกี่ครั้ง แต่วัดที่ว่าคุณลุกขึ้นยืนได้อีกกี่ครั้ง และน้าค่อมพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าจะล้มกี่ครั้ง เขาก็ลุกขึ้นมาพร้อมรอยยิ้มได้เสมอ แล้วคุณล่ะครับ วันนี้คุณได้ยิ้มให้กับชีวิตบ้างหรือยัง คุณผู้ฟังที่รักครับ เราได้เรียนรู้เรื่องราวชีวิตของน้าค่อม ชวนชื่นกันมาพอสมควรแล้ว จากเด็กบ้านนอกธรรมดาคนหนึ่งที่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน มาผ่านอาชีพมากมาย จนกลายเป็นศิลปินตลกที่คนไทยทั้งประเทศรัก และแม้ว่าวันนี้น้าค่อมจะจากพวกเราไปแล้ว แต่บทเรียนและรอยยิ้มของเขายังคงอยู่ในใจเราเสมอ ผมอยากให้เราทุกคนได้ลองนำบทเรียนทั้ง 3 ข้อที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ไปใช้ในชีวิตจริงครับ อย่างแรกเลย เรื่องความขยันน้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดไหน ถ้าเราไม่กลัวงานหนักไม่เลือกงาน และมุ่งมั่นทำอย่างเต็มที่โอกาสจะเปิดให้เราเอง และนี่ขอให้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ฝันไว้ ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะชีวิตไม่เคยพร้อมสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว บทเรียนที่ 2 เรื่องการจริงใจกับตัวเองและคนอื่นน้าค่อมไม่เคยแสร้งเป็นคนอื่น เขาเป็นตัวของตัวเองเสมอ มีข้อคิดอะไรก็พูดตรงๆ แต่ด้วยความจริงใจนี่เป็นสิ่งที่ทำให้คนรักเขา ผมอยากชวนคุณลองถามตัวเองดูว่า วันนี้คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างจริงใจกับตัวเองแล้วหรือยัง หรือคุณกำลังสวมหน้ากากเพื่อให้คนอื่นยอมรับ บางที การกล้าที่จะเป็นตัวเองอย่างที่เป็น อาจเป็นเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณก็ได้ และสุดท้ายบทเรียนเรื่องการหัวเราะได้ แม้ในวันที่ชีวิตพังน้าค่อมสอนให้เรารู้ว่า ชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เราทุกคนต้องเจอกับปัญหาและความล้มเหลว แต่สำคัญที่ว่าเราจะรับมือกับมันอย่างไร จะจมอยู่กับความทุกข์ หรือจะลุกขึ้นสู้พร้อมรอยยิ้ม คุณผู้ฟังครับ ผมขอท้าคุณสักเล็กน้อยสัปดาห์นี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกท้อแท้หรือเจอปัญหา ลองยิ้มให้กับมันสักครั้ง อย่าปล่อยให้ปัญหามาทำลายรอยยิ้มของคุณ จงทำเหมือนน้าค่อมยิ้มให้กับชีวิตแม้ในวันที่มันไม่สวยงาม สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบพอดแคสต์ของเรา อย่าลืมกด subscribe ช่อง Fuel for Life เติมพลังให้ชีวิต กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน และถ้ามีคำถามหรืออยากแชร์เรื่องราวของคุณ ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เราอาจจะนำเรื่องราวของคุณมาพูดในตอนต่อไปก็ได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มในชีวิตเสมอ เหมือนที่น้าค่อมเคยมอบให้กับพวกเราทุกคน สวัสดีครับ